สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกดาวประดับมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดทั้งสองด้านนะคะให้เป็นนะคะ ปากฉลามแบบนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันละนะคะ แล้วก็จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้ 9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นเราเอาไว้ด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาก็จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็น เนี่ยค่ะ เส้นสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 2 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นเส้นสั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดผ่านนะคะ เส้นที่ 1 มานะคะ หรือว่าสอดผ่านเส้นสีเหลืองไปค่ะ เราจะไปทะลุออกนะคะทางขวา พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมานะคะ จากทางซ้ายนะคะ สอดมาทางขวาค่ะ เราพลิกกลับด้านนะคะ เส้นที่เราจะทำนะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับลงมานะคะ ด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลือง แล้วดึงเส้นริบบิ้นออกมาให้กระชับ ต่อไปเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้จับตั้งขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับเส้นริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือ เอาเส้นสีเหลืองหลบมานะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานเราทำสีชมพูอยู่เราไปสอดที่สีเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ สอดที่กรวยสีเหลืองหรือว่าใต้เส้นสีชมพูนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมา เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่ทางซ้ายมือค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ที่กรวยสีชมพูค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีชมพูนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ตรงกรวยสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย จับเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ